เรือไฮดรอลิกขนาดกว่า 30 เมตร เป็นเทคนิคหนึ่งในการแสดงละครเพลงเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในชื่อชุดการแสดงว่า พระมหาชนก เดอะฟีโนมินอล ไลฟ์โชว์ โดยใช้เวลาแสดง 1 ชั่วโมง 30 นาที ใช้นักแสดงและนักดนตรีรวมกว่าพันชีวิต แบ่งเป็นทั้งหมด 9 องค์ได้แก่ องค์ที่ 1 นาวาล่มระหว่างกลางสมุทร องค์ที่ 2 เจ็ดทิวาราตรี องค์ที่ 3 บารมีแห่งความเพียร องค์ที่ 4 จะอยู่ได้อย่างไรไร้ราชา องค์ที่ 5 ราชรถเสี่ยงทาย องค์ที่ 6 ฉลองราชราชัน องค์ที่ 7 ราชสมบัติประหนึ่งคล้ายกับไม้ผล องค์ที่ 8 ต้นไม้แห่งปัญญา องค์ที่ 9 มหาราชันมหาราชา การแสดงทั้งหมดต้องเนรมิตเวทียาวกว่า 100 เมตร กลางทะเลสาบสวนเบญจกิติ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พร้อมทั้งใช้เทคโนโลยี projector mapping ที่ฉายภาพบนอาคารขนาดใหญ่ ยังได้รับการนำมาใช้เพื่อความอลังการ และทรงคุณค่าของพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องราวแห่งความเพียรยังได้รับการถ่ายทอดผ่านฉากแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ยิ่งทำให้ผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะน้อมนำแนวคิดความเพียรไปปรับใช้ในชีวิต เมื่อการแสดงละครเพลงเสร็จสิ้น การแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติได้จุดขึ้นเต็มท้องฟ้าอย่างไม่ขาดสาย สร้างความตื่นตาให้กับผู้ชม ทั้งพลุธรรมดา พลุรูปใบไม้ ผีเสื้อ มงกุฎ รวมทั้งสิ้น 9,999 นัด สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมทั้งภาคเอกชนกว่า 10 องค์กร ร่วมกันจัดแสดงครั้งนี้ขึ้น ให้ประชาชนเข้าชมมาตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ธันวาคม โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งสามารถจองที่นั่งได้วันต่อวัน ทั้งจองล่วงหน้าได้ที่หมายเลข 1113 ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา หรือสามารถรับบัตรหน้างานภายในเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ที่ประตูทางเข้าสวนน้ำเบญจกิติ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งการแสดงจะเริ่มตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา และรองรับผู้ชมได้วันละ 10,000 ที่นั่งเท่านั้น ข่าว5หน้า1 รายงาน
ที่จุดหัวใจปิด